หลวงปู่คำบุ วัดกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ท่านมีพุทธาคมสูง และเชี่ยวชาญในวิทยาอาคมต่างๆ ท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่รอด วัดทุ่งศรีเมือง ซึ่งเป็นเกจิที่มีพลังจิตสูง และได้ศึกษาต่อกับพระอาจารย์รอดวัดบ้านม่วง และศึกษาทางด้านวิปัสสนากรรมฐานและวิทยาคมต่างๆ ในสายของท่านสำเร็จลุน และศึกษาเพิ่มกับหลวงปู่ผางและหลวงปู่ทองดี ท่านได้เมตตาลงจารอักขระธรรมอักษรลาวที่แผ่นหลังให้กับลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธา แล้วเชื่อกันว่าถ้าใครลงจารครบ 7 ครั้ง อักขระธรรมจะลงไปถึงกระดูก ทำให้เกิดอยู่ยงคงกระพันถึงกับศาสตราวุธต่างๆ ทั้งปวง แล้วจะทำให้เป็นเมตตามหานิยมสำหรับผู้ที่พบเห็นวัตถุมงคลของท่าน